The Best Top สิบ สวัสดีครับผม silverjoe sixteen นะครับผมวันนี้นะครับคือรายการ The Best Top สิบ นะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาเสนอเรื่อง
สิบ อันดับเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับลูแปงที่สาม
Featuring รู้มากงั้นก็ไปชมกันเลยครับผมไป let's go อันดับที่สิบพ่อของลูแปงที่สาม พ่อของลูแปงที่สามนะครับผมคือลูแปงที่สองนะผมอ่าถ้าใครเป็นแฟนลูแปงก็จะรู้ดีนะผมว่าเรื่องที่จะพูดคือลูแปงเนี่ยมักจะไม่พูดถึงพ่อของเขาสักเท่าไหร่นะครับผมทั้งในอนิเมะหรือมังงะเองนะครับอ่า ซึ่งในอนิเมะเนี่ยก็จะมีการกล่าวถึงลูแปงที่สองแค่ภาคแรกเท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือไม่ได้กล่าวเลยมาจนถึงปัจจุบันไม่ได้พูดถึงเลยนะครับผมยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนะครับผมย้ำอีกแล้วนะครับผมเกือบห้าสิบปีที่ไม่ได้กล่าวถึงกล่าวถึงแค่ภาคเดียวแค่ภาคแรกเท่านั้นภาคหนึ่งนะครับส่วนในมังงะก็มีการพูดถึงแค่ครั้งเดียวเช่นกันนะครับผมอ่าแถมพ่อของลูแปงเนี่ยถูกคนที่ชื่อว่าคิงฆ่าตายตั้งแต่เด็กอีกด้วยนะผมอ่าซึ่งมันจะแตกต่างจากเวอร์ชั่นของอนิเมะนะครับผมอ่านั่นแหละมันแตกต่างกันเยอะเลยแหละไปหาดูได้ครับผมลูแปงที่สามภาคแรกหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะฮะอ่าไม่งั้นก็ไปดู spoil ช่องผมก็ได้นะผมผมได้ spoil ลูแปงที่สามภาคหนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า คลิกที่ตัว ไอ เลยนะครับโอเค
อันดับเก้าสารวัตรเซนิยตะไม่เคยกินอย่างอื่นเลยนอกจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับไม่ว่าจะกี่ภาคหรือกี่ปีเฮียแกจะต้องพกมาม่าถ้วยมาตลอดเลยทุกสถานการณ์ movie เอ่ยในทีวี special เอ่ยแดกทุกภาคจริงๆบางทีผมก็สงสัยนะว่าป๋าแกผมไม่ร่วงบ้างเหรอวะ
อันดับที่แปดลูแปงที่สามเคยมาไทยแล้วหนึ่งครั้งนะผมจากลูแปงที่สามภาคท่วงทำนองแห่งยุคเจ็ดสิบก็ไอที่พวกคุณเนี่ยเอาภาพนี้ไปเล่นเป็นมีมกันแหละครับผมอ่าภาพเนี่ยที่คุณเอาไปเล่นเป็นมีมกันนะนะอ่าในตามอินเทอร์เน็ตพวกนี้นะฉากนี้นะครับผมมาจากลูแปงภาคนี้นะครับขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ
อันดับเจ็ด ลูแปงเคยปะทะกับคุณตำรวจป้อมยามกับเลดี้ออสการ์จากกุหลาบแวร์ซายมาแล้วส่วนที่ปะทะกับคุณตำรวจป้อมยามมาจากมังงะตอนพิเศษที่ชื่อว่าโชคุชิคาเมะแล้วดูลายเส้นลูแปง นี่มันลายเส้นอาจารย์มักกี้พันธ์ชัดๆ
ส่วนที่ปะทะกับ Lady Oscar จากกุหลาบแวร์ซายนะครับผมก็ผมได้พูดไปแล้วในคลิปเก่าๆนะครับผมก็ไปดูได้ที่ตัว ไอ ด้านบนนะครับโอเคอันดับที่หกลูแปงนั้นไม่ชอบปลาหมึกส่วนเหตุผลที่ตัวเขาได้บอกไว้ในภาคแรกครับผมว่า สาเหตุอะไรเนี่ยที่เขาเนี่ยไม่ชอบปลาหมึก เขาบอกว่าปลาหมึกเนี่ยทำให้เขาเป็นลมพิษนะครับผมอ่ะแต่ทำไมใน movie อย่างลูแปงที่สามปะทะยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะผมอ่าถึงมีฉากที่ลูแปงอ่ะได้จับปลาหมึกล่ะโอ้โหผมก็งงเหมือนกันนะครับผมไม่รู้สงสัยทีมงานลืมแหละทีมงานลืมนะครับผมว่าลูแปงเนี่ยมันไม่ชอบปลาหมึก
อันดับห้า ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของแก๊งลูแปง คือมาโมะจาก The Movie หนึ่ง มีพลังดุจดั่งพระเจ้า สร้างมนุษย์ได้ ใช้พลังจิตได้ เป็นอมตะ เปรียบเสมือนด็อกเตอร์แมนฮัตตัน แห่งจักรวาลลูแปง เพราะไม่มีศัตรูคนไหนที่มีพลังเวอร์วังขนาดนี้ และก็ไม่น่าจะมีใครสู้ได้ด้วย
อันดับที่สี่ดาราที่ลูแปงชอบดาราที่ลูแปงชอบคือทอมครูซนะครับผม เนื่องจากลูแปงเนี่ยพูดถึงบ่อยๆทั้งในซีรีส์และก็ทีวี special นะครับอ่า
อันดับสาม หน้าของลูแปงที่เราเห็นไม่ใช่หน้าที่แท้จริง ขนาดในมังงะเนี่ยถอดหน้ากากโชว์เลย ไม่ยังมีหน้ากากข้างในอีก นี่จะเป็นเป็นความลับไปถึงไหนเนี่ย ก็คืออาจารย์เนี่ยแกจะให้คนอ่านไปมโนกันเองว่า หน้าตาลูแปงจริงๆเป็นยังไง เช่นในภาคห้าครับ มันเปิดโชว์ตรงๆเลย แต่แม่งมีสีดำบัง ทั้งฟูจิโกะและทุกคนในเรื่องเห็น แต่กูเนี่ย กูกับคนดูไม่เห็น นี่ผู้แต่งจะปิดเป็นความลับไปถึงไหนครับ แต่คงไม่ได้เห็นแล้วล่ะ เพราะอาจารย์แกเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว ยังไงความลับก็เป็นความลับต่อไป
อันดับที่สองโกเอมอนเป็นคนเคร่งเวลาแม้กระทั่งมาม่าถ้วยนะผมก็ไม่เว้นนะครับผมอ่าแกเป็นคนที่แบบเคร่งเวลาแม่งทุกอย่างเลยครับผมสำหรับทายคนนี้นะบอกเลยในทีวีซีรีส์ภาคที่สองนะผมพี่แกเนี่ยถึงกำนั่งจับเวลาเลยสามนาทีแล้วค่อยลงมือกินจะเกินหรือน้อยกว่าสามนาทีไม่ได้เลยครับผมคือแบบต้องเป๊ะทุกอย่างอ่ะเออเข้าใจไหมคือต้องเป๊ะทุกอย่างนะฮะคือแกเนี่ยเป็นคนที่เคร่งทุกอย่างแม่งก็แบบกินก็ต้องเป๊ะอะไรต้องเป๊ะเป๊ะตามเวลาเป๊ะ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 เออพี่ครับพี่จะเคร่งทุกอย่างไม่ได้นะพี่ครับ
อันดับหนึ่งเซนิกาตะมีลูกสาว ซึ่งลูกสาวมีชื่อว่าโทริโกะ ซึ่งถูกพูดถึงครั้งเดียวใน The Movie ภาคหนึ่งผจญภัยมนุษย์สังเคราะห์หรือลูแปงปะทะมนุษย์โคลน ซึ่งในตอนที่หนึ่งร้อยของลูแปงที่สาม part สอง มีคนถามเซนิกาตะว่ามีลูกสาวหรือลูกชายบ้างหรือเปล่า ซึ่งป๋าแกก็บอกว่าไม่มี ซึ่งถ้าเอามาประกอบกัน ผมคิดว่าป๋าแกน่าจะหย่ากับเมียแล้วแหละ เพราะแกคิดจะจับลูแปงอย่างเดียวเลย ไม่ได้คิดถึงครอบครัวเลย ไม่สนด้วย หลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดถึงอีกเลย
เอาละครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าผิดพลาดอะไรยังไงหรือข้อมูลตกหล่นเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะอ่าจบคลิปเลยกันนะครับผมก็ยังไงก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องรู้มากด้วยนะครับผมนะฮะก็นั่นแหละก็ช่องเขาอุตส่าห์มา collab กับเราในครั้งนี้ผมก็กด sub ให้ช่องเขาด้วยนะครับโอเค แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้ด้วยนะครับผมช่องผมนะ แล้วก็อย่าลืมกด donate ด้วยผมใต้ description ด้านล่างนะฮะไม่ว่าจะเป็น ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาทใต้ description ด้านล่างนะผมอ่า donate ให้ด้วยนะครับผมอ่าเพื่อที่ผมจะพัฒนาช่องของตนเองนะครับจะได้มีเงินไปทำอนิมงอนิเมะที่ผมอยากทำสักทีนะครับผมอ่าถ้างั้นก็ see you again ในวิดีโอแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกันเย้